ในแดนกลางครับ หมายเลขสิบเจ็ดแทงตามช่องลูกนี้ขอนแก่นพัฒน์ได้หลุดขึ้นไปยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขอนแก่นพัฒน์ขึ้นนำแก่นนครไปแล้วครับ จากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับ นี่ครับดู ภาพช้าอีกครั้งครับ แทงทะลุช่องไปที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับแล้ว แปด้วยซ้ายเข้าไปครับ แล้วได้ขึ้นมาอีกครั้งครับขอนแก่นพัฒน์ผู้เล่นหมายเลขสิบสองมีความเร็วครับยิงด้วยขวาจังหวะนี้บอล เรียบร้อยครับชนคานเข้าไปครับ ผู้เล่นหมายเลขสี่สิบสองครับ นี่ครับ สองประตูติดต่อกันครับทางด้านขอนแก่นพัฒน์ ดูภาพช้าอีกครั้งครับเนี่ยครับได้หลุดขึ้นมาแล้วมีความเร็วครับวิ่งฉีกมา สับด้วยขวาจังหวะนี้แม่ประตูหมด โยนลึกมาแล้วได้ขึ้นโหม่งลูกนี้เรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปแล้วครับทางด้านโรงเรียนกีฬา จากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองครับ นี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งครับจังหวะเตะมุมโยนเข้ามาลูกนี้แล้ว ได้ขึ้นแม่เทคตัวสูงที่ โยนเข้าไปลูกนี้แล้วได้ยิงอีกครั้งหนึ่งครับโรงเรียนกีฬาขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับ จากผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าครับ เนี่ยครับ ได้ประตูจากลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ โยนเข้าไปแล้วได้แปรคนเดียวเลยครับเจ็ดครับไม่มีธงเลยครับโรงเรียนกีฬาเปิดเข้าไปจังหวะนี้พยืนยังมงสกัดไว้ได้แล้วอยู่โรงเรียนกีฬาอีกครั้งหนึ่งยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับโรงเรียนกีฬาขึ้นนำพยืนครับ โดยผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับ ได้สับด้วยขวาจังหวะนี้ครับเนี่ยครับดูภาพช้าอีกครั้งครับ โยนยาวเข้ามาแล้วมงสกัดไม่ขาดครับ แล้วสับจังหวะนี้ครับบอลพุ่งให้กับโรงเรียนกีฬาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาทางฝั่งซ้ายเลยครับ หลบไปหนึ่งครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดแล้วเลี้ยงจี้เข้าไปเปิดด้วยซ้ายจังหวะนี้แล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับ โรงเรียนกีฬา จากผู้เล่นหมายเลขหกครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับเนี่ยครับปาดเข้าไปแล้วไม่มีใครครับได้ยิงด้วยซ้ายครับแทงเข้ากลางมาลูกนี้ เสียบอลให้กับโรงเรียนกีฬาอีกครั้งหมายเลขเจ็ดยิงเองจังหวะนี้ติดบล็อกครับแล้วได้ยิงอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับห้าประตูต่อศูนย์ครับ โดยผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับ นะครับดูภาพช้าอีกครั้งครับยิงหนึ่งจังหวะแล้วติดแล้วได้ยิงอีกจังหวะที่สองครับแม่ กรรมการให้สัญญาณหมอภาคปั่นเข้าไปจังหวะนี้เราได้โขกด้วยครับจังหวะนี้เราเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมอภาคขึ้นนำขอนแก่นพัฒน์ครับ จากการโหม่งของผู้เล่นหมายเลขเก้าครับ ธนกรสถานอาจครับนี่ครับเปิดเข้าไปแล้วได้ขึ้นเทคมงคนเดียวครับบอลมันย้อยๆเปลี่ยนออกไปทางฝั่งขวาแล้วเปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งสามสิบเก้าได้หม่งลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ เป็นทางด้านผู้เล่นหมายเลขสามสิบเก้าครับมงประตู ออกนำสองประตูต่อศูนย์ครับ เป็นทางด้านโพคินเสือแพรครับเนี่ย กองหน้าตัวความหวังของมอภาคอีกคนครับเนี่ยครับได้ขึ้นมงคนเดียวครับโอ้ ลึกไปถึงหมายเลขยี่สิบสองกระโดดมาให้หมายเลขหกแล้ว ได้มงอีกครั้งหนึ่งมงไม่โดนครับแล้วแอร์ตะวันลูกนี้ไม่มีธงครับ ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขอนแก่นซิตี้ จากผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดแล้วครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับนี่ครับมงจังหวะแรกไม่โดนครับแล้วก็ตวัดเข้าไปครับจังหวะนี้ เบิ้ลออกข้างให้หมายเลขสามครับคืนมายี่สิบสองอีกครั้งหนึ่งเปิดเข้ากลางไปลูกนี้หลุดไปถึงแถวสองหมายเลขสิบยิงด้วยขวาจังหวะนี้เรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับผู้เล่นหมายเลขสิบของขอนแก่นซิตี้ครับ นะครับดูภาพช้าอีกครั้งครับ จังหวะเปิดก็ได้ซ้ายเข้าไปครับ แล้วบอลมันหลุดไปถึงแถวสองครับ ยืนอยู่คนเดียวแล้วสับด้วยขวาจังหวะนี้พอขึ้นเกมไปทางฝั่งขวาแทงตามช่องไปให้หมายเลขสิบอีกครั้งหนึ่ง แล้วหมายเลขสิบยิงด้วยซ้ายเองจังหวะนี้เรียบร้อยครับแม่ สามประตูต่อศูนย์ครับ จากการหลุดเข้าไปยิงครับลูกนี้ นี่ครับแทงทะลุช่องไปแล้ว กองหลังไม่ถึงครับแล้วสับด้วยซ้ายเองจังหวะนี้ ประตู เต็มที่แล้วครับประตู โยนยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ครับแก่นนครผู้เล่นหมายเลขสามสิบห้าเอาทันด้วยครับจังหวะนี้สามสิบห้าแก่นนครยิงเองเลยครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแก่นนครวิทยาลัย โดยผู้เล่นหมายเลขสามสิบห้าครับ นี่ครับดูภาพช้าครับหลุดเข้ามาคนเดียวแล้วเลือก ยิงเองแล้วครับไปที่เสาสองประตูหมดสิทธิ์แล้วครับจังหวะนี้บอลหลุดมาถึงเบอร์สิบคืนหลังให้เพื่อน แล้วมันไม่มีจังหวะยิงครับอ้าวแล้วมีล้มลงไปครับพยืนแล้วได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับอ๋อพยืนครับ ตามตีเสมอได้ครับจากผู้เล่นหมายเลขสิบสามครับ นี่ครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับ ยิงแล้ว ประตูปัดไม่ออกครับ มาเรื่อยๆครับแก่นนคร แล้วยกขึ้นหน้าไปให้เพื่อนลูกนี้อ้าวแล้วหม่งพลาดครับหมายเลขเจ็ดหลุดไปแล้วแก่นนครจิ้มจังหวะนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำอีกครั้งครับแก่นนครวิทยาลัย สองประตูต่อหนึ่งครับโดยผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับ เป็นทางด้านโยธินล่ะครับ นี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะหม่งพลาดครับแล้วได้หลุดเข้าไปจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับ ทำสกอร์ขึ้นนำให้ แล้วเปลี่ยนไปฝั่งขวาครับลูกนี้ทันหรือเปล่าครับแล้วได้ยิงด้วยครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับมอภาคขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการหลุดเข้าไปยิงของหมายเลข สิบเอ็ดหรือเปล่าครับ นี่ครับแทงทะลุช่องมาแล้วได้ ทันด้วยครับ ยิงเข้าไปครับลูกนี้ วางยาวขึ้นหน้ามา ผู้รักษาประตูชกออกมาก่อนครับแล้วได้ดีดเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไทยรัฐแปดสิบสี่ จังหวะ แถวสองครับได้ดีดเข้าไปจังหวะนี้ครับ จากผู้เล่นหมายเลขสามครับ นี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งครับเนี่ยดีดเข้าไปครับแม่